ชีวิตคือการต่อสู้ อย่าหยุดอยู่ทำความดี มีน้ำใจไมตรี ทุกชีวี พี่น้องกัน มิใช่ชนะเขา แต่ชนะเราเป็นสำคัญ ยอดนักรบมหัศจรรย์ ต้องใจมั่น ชนะตนเอง สาธุ สาธุ